ศูนย์รวมแหล่งเศรษฐกิจ อาณาเขตเกือบทุกทิศติดเขื่อนลำปาว กุ้งก้ามกรามขาวน่ากิน ปลานิลกระชังน่าชม อุดมสมบูรณ์ข้าวอ้อย เสื่อกกถักร้อยสีสวย ร่ำรวยวัฒนธรรม ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์
สวัสดีครับ อัครนันท์ปัญญาเจริญโรจน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหิน ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอห้วยเม็ก อุปนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย และหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตำบลหัวหิน แบ่งเขตการปกครองออกเป็น แปด หมู่บ้าน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือน ประชากรรวมทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน มีนายสุพงษ์พิษภูขาว เป็นกำนันตำบลหัวหิน มีนายอัครนันท์ปัญญาเจริญโรจน์ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหิน ได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ประสานความร่วมมือ และประกาศวาระตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีท่านนายอำเภอห้วยเม็ก หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ เจ็ดภาคีเครือข่ายระดับอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการระดับตำบล และกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ภาคีเครือข่ายระดับตำบล และอบต.หัวหิน ได้สนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อนกิจกรรม หน้าบ้านน่ามอง ปรับปรุงภูมิทัศน์ ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ และจัดทำศูนย์เรียนรู้ชุมชนทุกหมู่บ้าน โดยสนับสนุนหมู่บ้านละ สองหมื่น บาท คณะทำงานขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับตำบล จัดประชุมเพื่อติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานในระดับพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน เป็นตำบลที่มีความเข้มแข็งในสามมิติคือ ด้านความมั่นคง ด้านความมั่งคั่ง และด้านความยั่งยืน โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ มิติด้านความมั่นคง ด้านความมั่นคงทางด้านอาหาร มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ ทุกครัวเรือนมีการน้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง ครบทุกครัวเรือน มีการแบ่งปันอาหารในชุมชน โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง หนึ่งตำบลหนึ่งวัดประชารัฐสร้างสุข กิจกรรมที่สอง หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน กิจกรรมที่สาม หนึ่งส่งเสริมการบริโภคผักและผลไม้ ลดภาวะทุพโภชนาการในเด็กนักเรียน กิจกรรมรั้วปันรัก รั้วปันสุข กิจกรรมมอบบ้านครัวเรือนเปราะบาง กิจกรรมแบ่งปันน้ำใจจากภัยน้ำท่วม มอบเครื่องบริโภคให้กับผู้ประสบภัย การบริโภคอาหารปลอดภัย โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพห้วยมะทอตำบลหัวหิน และอสม มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมความปลอดภัยด้านอาหาร การไม่กินอาหารสุกๆดิบๆ มีกิจกรรมประชุมให้ความรู้รณรงค์ในกิจกรรมต่างๆ มีโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูง มีการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ มีการเรียนรู้หลักปฏิบัติในการรับมือภัยพิบัติคิดเป็นร้อยละร้อย ด้านความสามัคคีปรองดอง ในรอบหนึ่งปี ตำบลหัวหินจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของชุมชนทุกหมู่บ้าน ทุกเดือนไม่ต่ำกว่า สิบสอง ครั้ง มีความสามัคคีของคนในชุมชน ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย มีการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย ด้านการปลอดอบายมุขและปลอดยาเสพติด มีการส่งเสริมการป้องกัน ลดละเลิกอบายมุขและยาเสพติด ตำบลหัวหิน โดยโรงเรียนหัวหินวัฒนาลัย มีผลการดำเนินงานด้านการปลอดอบายมุขและยาเสพติดที่เป็นรูปธรรม โดยการประกวดผลงาน To be Number One ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการใช้ข้อมูลและเครื่องมือเพื่อการพัฒนาชุมชน ตำบลหัวหินมีการใช้ข้อมูลจปฐและกชชสองคในการจัดทำแผนพัฒนาทุกระดับ เช่นแผนชุมชน แผนพัฒนาตำบล ตำบลหัวหินมีการจัดทำ Community Radar Diagram เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน มิติด้านความมั่งคั่ง ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ผลการแก้ไขปัญหาการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามข้อมูลในระบบ ที พี แมป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบลหัวหิน เป็นจุดตัวอย่างในการใช้ข้อมูลศูนย์ช่วยเหลือประชาชนตำบลหัวหิน ในการแก้ไขปัญหา การส่งเสริมอาชีพและการสงเคราะห์ครัวเรือนเป้าหมายจำนวน เก้าสิบสอง ครัวเรือน ด้านแหล่งทุนชุมชน มีกองทุนชุมชน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน สาม กลุ่ม โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ จำนวน สี่ หมู่บ้าน โครงการเศรษฐกิจชุมชน กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการประกอบอาชีพจำนวน สิบแปด ราย การบริหารจัดการผลประโยชน์เพื่อชุมชน โดยกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์เพื่อสมาชิกและชุมชน ให้ทุนการศึกษาสำหรับบุตรสมาชิกที่เรียนดี กิจกรรมของขวัญผู้สูงอายุครอบครัวสมาชิกในวันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์ ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มการผลิต กลุ่มการแปรรูป กลุ่มการตลาด ตำบลหัวหินมีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่โดดเด่นจำนวน เจ็ด กลุ่ม กลุ่มเงินทุนหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน เจ็ด กลุ่ม ด้านการประมง ผู้เพาะเลี้ยงปลานิลในกระชัง เกษตรกรจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ราย จำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง กระชัง และผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกราม เกษตรกรจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บ่อ มิติด้านความยั่งยืน มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต ประกอบไปด้วย สาม ด้าน ด้านความพอประมาณ ด้านความมีเหตุผล และด้านการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โครงการบริหารจัดการน้ำ กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ การบริหารจัดการขยะมูลฝอย มีจำนวนครัวเรือนเข้าร่วมโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน ครบทุกครัวเรือนในตำบลหัวหิน กิจกรรมเด่นในตำบลหัวหิน
กิจกรรมที่หนึ่งคือเทศกาลกินปลาพาเที่ยวหัวหินถิ่นลำปาวนะครับ ซึ่งในมีการจัดอย่างต่อเนื่องนะครับมาทุกๆปี แต่ปีนี้นะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นแล้วก็ได้รับนะครับ มีพี่น้องที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยเกือบ สี่พัน ท่านครับตำบลหัวหินในจุดที่จัดงานกินปลาเนี่ยเป็นจุดที่หมู่ที่ห้านะครับตำบลหัวหินซึ่งอยู่ลึกมาก แล้วก็อยู่บริเวณบ้านโคกกลางเหนือนะครับ โดยปกติแล้วบ้านนี้เข้ามาแล้วก็ตกเขื่อนนะครับ ซึ่งผมก็คิดหาวิธีการนำพี่น้องเข้ามาเยี่ยมนะครับในพื้นที่ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผลิตนะครับเลี้ยงกุ้งและเลี้ยงปลาในกระชัง เป็นคร่าวๆว่าในหนึ่งปีเนี่ยเราสามารถทำยอดขายกุ้งและปลาได้เกือบกว่า หกสิบห้า ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจนะครับมีความในชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งนะครับ แล้วก็มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับในในในส่วนของตรงนี้กิจกรรมที่สองนะครับที่เป็นผลต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากจากงานเทศกาลกินปลาแล้วเนี่ยทำให้กุ้งและปลาในตำบลผลิตไม่ทันฮะผมก็เลยได้ไปประสานงานนะครับกับหน่วยงานและการที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือกรมชลประทานนะครับ เราก็ได้รับงบประมาณนะครับจากจังหวัดกบจนะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านสนั่นพงษ์อักษรก็อนุมัติงบมา สี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับดำเนินการสร้างสถานีสูบน้ำนะครับแห่งใหม่นะครับ บริเวณหมู่สี่นะครับ ดึงน้ำจากเขื่อนลำปาวแล้วก็สูบส่งให้กับพี่น้อง เกษตรกรนะครับที่เลี้ยงกุ้งนะครับเพื่อเพิ่มนะครับผลิตผลทางการเกษตรก็คือกุ้งนะครับให้กับ พอเพียงให้กับ ความต้องการของตลาดนะครับซึ่งตรงนี้เองเราก็ได้งบประมาณมา สี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับในการดำเนินการก็จะดำเนินการเสร็จนะครับภายในปี หกแปด นี้นะครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะครับก็คือ กิจกรรมที่สามนะครับก็คือการ ขุดลอกนะครับทำแก้มลิงนะครับเนื่องจากตำบลหัวหินเป็นตำบลที่อยู่เหนือเขื่อนลำปาวนะครับ เราจะเจอสภาวะ น้ำท่วมและก็น้ำแล้งครับ ในวันที่ ฝนตกลงมาเยอะนะครับทางเขื่อนยังไม่มีการเปิดเนี่ยน้ำก็จะเอ่อท่วมนะครับทำให้พี่น้องก็ได้รับความเดือดร้อนครับ เราก็ไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้ พอหน้าแล้งนะครับก็จะเปิดเขื่อนน้ำก็จะไหลนะครับ ลงไปในจุดตรงนี้ของหัวหินเองเป็นส่วนที่สูงนะครับก็จะทำให้ไม่สามารถเก็บเก็บกักน้ำได้นะครับน้ำก็จะไหลไปหมดเพราะฉะนั้น ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหินก็ดำเนินการของงบประมาณนะครับไปยัง คณะกรรมการบูรณาการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยท่านสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้ อนุมัติงบประมาณมานะครับตั้งแต่ปีหกเจ็ดจำนวนยี่สิบล้านบาทโดยให้กรมชลประทานนะครับมาดำเนินการขุดลอกนะครับ
เดินทางไม่ไกลเพียง สิบแปด กิโลเมตร จากอำเภอห้วยเม็ก และไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ เราก็จะได้พบกับชุมชนเล็กๆ ที่ล้อมรอบเต็มไปด้วยน้ำ ที่มีความอุดมสมบูรณ์และความสวยงาม ที่ผสมประสานกันอย่างลงตัว ที่นี่ บ้านโคกกลางเหนือ ตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันมีนายคำพลอยบุญสิงห์เป็นผู้ใหญ่บ้าน มีประชากรทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน จำนวน สองร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือน แบ่งออกเป็น แปด คุ้ม มีกลุ่มองค์กรแกนหลักที่สำคัญในหมู่บ้าน แปด กลุ่ม ผลิตภัณฑ์ชุมชนได้แก่ ปลาแดดเดียว ปลาร้าเสือกก มีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แปลงครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนา แปลงนางคำปันทองนิ่ม วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรโคกกลางเหนือ การพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี มีการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ครัวเรือนมีการปลูกพืชผักสวนครัว ครัวเรือนมีการเลี้ยงสัตว์ มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อถนอมอาหาร ทุกครัวเรือนมีการบริหารจัดการขยะ ทุกครัวเรือนปฏิบัติศาสนกิจพิธีความเชื่อเป็นประจำทุกวันพระ ทุกครัวเรือนมีการร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะด้วยจิตอาสา ประชาชนมีการออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง มีการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ ด้านการพัฒนาพื้นที่ จัดการชุมชนให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีการรณรงค์ให้ความรู้แก่คนในหมู่บ้าน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ มีการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นในการแปรรูปปลา การทอเสื่อกก มีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ ส่งเสริมให้ประชาชนรวมกลุ่มอาชีพประกอบอาชีพเสริม ด้านการวางแผน มีการจัดเวทีประชาคม จัดทำแผนชุมชนโดยใช้ข้อมูลจปทและกชชสองคเป็นฐานข้อมูล มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มอาชีพ มีกองทุนตามหลักธรรมาภิบาล มีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน มีโครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ หรือเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน ได้แก่ โครงการ หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข มีการปลูกพืชผักสวนครัวไม่น้อยกว่า สิบ ชนิด เพื่อให้คนในชุมชนได้สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ได้กินผักปลอดสารพิษ ลดรายจ่ายในครัวเรือน และเกิดการแบ่งปันระหว่างคนในชุมชน ต่อไปเป็นการนำเสนอกลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักที่สำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษบงจันบุตรราช ประธานกลุ่มปลาร้าสมุนไพรทรงเครื่อง ตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่มาที่ไปในการสร้างกลุ่มของเรานะคะ เดิมทีครอบครัวประกอบธุรกิจเลี้ยงปลานิลในกระชังนะคะ เวลาที่ปลาตายนะคะ เราก็อยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับปลาของเรานะคะ เราจึงมีการนำเอาปลาที่ตายนะคะ มาหมักเป็นปลาร้า เป็นแจ่วบอง เป็นน้ำพริกนะคะ แล้วก็มีการรวมกลุ่มกัน เริ่มต้นที่ เจ็ด คน และขอขึ้นทะเบียนสมาชิกกลุ่ม โอท็อป กับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยเม็กค่ะ จากที่เรามีสมาชิกกลุ่ม เจ็ด คนนะคะ ตอนนี้เราสามารถขยายกลุ่ม สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น กลุ่มจะมีการนำเสนอนะคะว่าให้มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาให้หลากหลายนะคะ เพื่อให้ทันต่อความต้องการของตลาดค่ะ เรามีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ กลุ่มปลาร้าสมุนไพรของเรานะคะ ก็มีแผนการพัฒนากลุ่มดังนี้ค่ะ เรามีการรับซื้อปลาจากสมาชิกมาแปรรูปและมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ให้คณะกรรมการและสมาชิกมีความรู้มากขึ้น โดยมีการฝึกอบรมค่ะ มีการระดมเงินทุนกลุ่มให้มีมากขึ้น และก็ให้มีการรวมกลุ่มขยายกลุ่มเพิ่มมากขึ้นค่ะ และสมาชิกได้นำแนวความคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โดยให้ครัวเรือนจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน สมาชิกมีเงินออม มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกคนค่ะ สมาชิกได้รับการจัดสรรสวัสดิการของกลุ่ม เช่น การให้ทุนการศึกษาสำหรับบุตรสมาชิกที่เรียนดี การให้การช่วยเหลือสมาชิกที่เจ็บป่วย และกลุ่มปลาร้าสมุนไพรของเรานะคะ คนในชุมชนส่วนมากเป็นสมาชิกกลุ่ม และสามารถมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกลุ่มด้วยกันค่ะ ต่อไปเป็นการนำเสนอผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนผู้นำอชชายและหญิง นายแหลมทองจำปารัตน์ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลหัวหิน ปฏิบัติงานมีผลงานตามภารกิจสิบประการของอาสาพัฒนาชุมชนดังนี้ หนึ่ง มีการสำรวจข้อมูลจปฐและกชชสองค สอง จัดทำและขับเคลื่อนแผนชุมชน สาม ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน สี่ มีการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้า มีการแก้ไขปัญหายาเสพติด หก มีการส่งเสริมอาชีพและกลุ่มโอท็อปชุมชน เจ็ด มีการส่งเสริมทุนชุมชน แปด มีการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชน เก้า การให้การเรียนรู้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และ สิบ มีการแก้ไขปัญหาความยากจน นายแหลมทองจำปารัตน์มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของตนเอง โดยการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง เพื่อลดรายจ่ายและเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนอีกด้วย นางสาวเพชรพินมิจินดา ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลหัวหิน มีผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านการบริหารตัวเอง เป็นผู้มีบุคลิกภาพที่ดี มีคุณธรรมและจริยธรรม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน ด้านการบริหารสังคม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นนักประชาธิปไตย สามารถประยุกต์ใช้หลักประชาธิปไตยในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นนักประสานงานที่ดี เป็นที่ปรึกษา สามารถให้คำแนะนำที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้านการบริหารชุมชน มีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงาน มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นอาสาสมัครในการจัดเก็บข้อมูลจปฐ กชชสองค ประสานงานและสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตย รางวัลที่เคยได้รับ หนึ่ง รางวัลโล่สิงห์ทอง ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง รางวัลคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ระดับอำเภอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สาม รางวัลผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับอำเภอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่นี่บ้านโคกกลางเหนือ ตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์